ใช้ชีวิตนอนในรถแล้วทำงานอะไรกัน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไป vlog กับพวกเราเต็มๆหนึ่งวันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานเราวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือฟาร์มปลาทับทิมทุกคน นี่ค่ะ น้องเต็มเลย มากันเต็มเลย
อยากจะบอกทุกคนว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยหลากหลายมากเลยนะคะ บางครั้งต้องมาถ่ายที่ดิน บางครั้งก็มาถ่ายวิดีโอ presentation บอกเลยว่างานไม่เคยซ้ำกันในแต่ละวันเลยค่ะ เรียกว่างานอะไรทำแล้วได้เงินรับหมดค่ะทุกคน
เพลียแดดมากทุกคน จอดนอนก่อน ดับเครื่องเปิดแอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายต่อนะคะ ช่วงครึ่งวันหลังค่ะ ไปค่ะ
ทุกคนเราก็มาถ่ายทำวิดีโอ Presentation ให้กับฟาร์มปลาทับทิมนะคะ นี่ค่ะช่วงบ่าย นี่ค่ะ พี่เจก็ทำการบินโดรนนะคะ ใจเย็นๆอย่าโยน ทำงานไปเที่ยวไป